พี่เนี่ยไลฟ์สดทุกวันนะครับในแอปแดง YouTube นี่แหละหกโมงครึ่งนะครับหกโมงเย็นนะวันนี้เนี่ยตามปกคลิปเลยนะครับก็จะมารีวิวมังกรทั้งสามแบบงงกันดิทำไมสามแบบก็คือมังกรเขียว อี โว ได้ด้วยนะครับประมาณนั้นร้าน Easy Cry Store ร้านรับฟาร์มสุดแจ่มและจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันสุดคุ้มใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แบบแรกก็คือมังกรเขียวแบบปกตินะครับนี่มังกรเขียวนี้เนี่ยจะได้จากโค้ดวิธีการใส่โค้ดเนี่ยสามารถย้อนไปดูคลิปเกือบล่าสุดของพี่ได้นะครับอันนี้คือร่างแรกนะครับร่างที่สองครับมันสามารถ อี โว ได้นะฮะใช้ของ อี โว ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะสอนว่าของพวกนี้เนี่ยหาจากไหนส่วนมังกรร่างต่อไปนะครับมันจะเป็นมังกรขาวเป็นอ่า Wish Dragon เหมือนกันนะครับแต่มันจะชื่อว่า Shiny นี่ครับ Shiny Wish Dragon ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถหาได้จากนาเมก Act หกนะครับตรงนี้ไม่แน่ใจว่าโหมดปกติเนี่ย drop หรือเปล่าพี่ว่าน่าจะ drop นะแต่ว่าพี่ drop จากโหมด Nightmare นะครับแต่โหมดปกติน่าจะ drop แหละตัวนี้เป็นระดับ Ultimate นะครับซึ่งระดับไม่เหมือนกับตัวฟรีนะฮะตัวฟรีมันเป็นระดับ Exotic มั้งถ้าจำไม่ผิดนี่ครับ Exotic จริงๆด้วยครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะฮะแล้วก็ของที่ใช้ในการ อี โว ครับใช้ลูกแก้วก็ drop จากดาวนาเมกเหมือนเมื่อกี้ด่านเดิม Act หกนะครับประมาณนั้นโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวพี่ขึ้นไว้บนจอแล้วกันเพราะว่าจำไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> บอกเลยลูกแก้วเนี่ย drop ค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวร่างแรกก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อย อี โว เนาะ โอเค เดี๋ยวเอาอีกตัวไปด้วยเอามังกรขาวไว้ด้วยนะครับ รีวิวทีเดียวสองตัวเลย เดี๋ยวนะทำไมมันแปลกๆ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันใส่ได้สองตัวเลยก็คือง่ายๆครับสองตัวนี้เนี่ยสามารถเอามาใส่เป็น costume ได้แบบนี้นะครับแต่นี้ใส่สองตัวเลยแปลกมากเดี๋ยวเนี่ยจะเริ่มรีวิวมังกรตัวแรกก่อนแล้วกันนะเป็นตัวนี้มังกรช่องแรกนะครับมังกรเขียวตัวนี้แจกฟรีครับทุกคน สามารถรับกันได้นะฮะจากโค้ดโค้ดใหม่ล่าสุดเลยเดี๋ยวจะแปะโค้ดไว้ด้านล่างให้ด้วยแล้วกันเนาะเผื่อใครหาโค้ดไม่เจอนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตกใจนึกว่าตัวมันตรงตกใจหมดเลยครับประมาณนี้อันนี้คือมังกรเขียวครับมังกรฟรีแบบนี้ อ่าเท่อยู่นะ ก็ damage เริ่มต้นครับ สามพันเจ็ดร้อย นะฮะประมาณนี้อันนี้คือทั้งสองตัวไม่มี buff อะไรเลยนะครับต้นไม้ก็ไม่ได้อัพนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัว pure ที่มีดีแค่เวลตันนะครับแค่นั้นวางเริ่มต้นครับตีไฮบริดเลยนะ ระยะ ยี่สิบ นะครับ เอส พี เอ หก วิอัปเกรดขั้นหนึ่งครับเพิ่มแค่ damage ครับเป็น เก้าพันห้าร้อย อัปเกรดสองเพิ่มแค่ damage ครับระยะเท่าเดิม เอส พี เอ เท่าเดิมไฮบริดเหมือนเดิมอัปเกรดสามเหมือนเดิมยกเว้น damage ต่อไปอัปเกรดสี่เลย รีวิวแบบโคตรเร็วอัปเกรดสี่ครับ damage สี่หมื่นสามจุดแปด นะฮะระยะเท่าเดิม เอส พี เอ เท่าเดิมไฮบริดเหมือนเดิมแล้วก็ตัวนี้ครับวางได้แค่ตัวเดียวนะฮะตามนั้นทุกคน แต่ข้อดีเลยนะฮะก็คือมันตีไฮบริดแต่เอาจริง damage มันโคตรน้อยนะคุณผู้ชมแต่อย่าลืมว่ามังกรเขียวเนี่ยสามารถ อี โว ได้นะครับทุกคนแม้ว่าของ อี โว เนี่ยจะหายากนิดนึงครับเป็นลูกแก้วมังกรทุกลูกอย่างละหนึ่งลูกนะฮะจริงๆพี่อยากรู้เหมือนกันว่า อี โว แล้วเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนแต่ว่าอาจจะได้รีวิวตอนมัน อี โว แค่เลเวลหนึ่งนะครับเพราะว่า อี โว เสร็จแล้วจากเวลเจ็ดสิบห้าเนี่ยมันจะกลายเป็นเลเวลหนึ่งเนาะต่อไปครับเป็นมังกรตัวลับครับตัวนี้เป็นตัวละครลับนะฮะตัวนี้เป็น shiny ครับมีแสงวิบวับด้วยโคตรสวย ดูซิ damage เริ่มต้นยังไง damage เริ่มต้นครับ เจ็ดพัน เลยนะครับ แล้วก็ระยะ ยี่สิบ เอส พี เอ หก วิ เท่ากับมังกรเขียวเมื่อกี้เลยครับ อัปเกรดได้ เจ็ด ขั้นครับ เป็นไฮบริดเนาะ อัปเกรดขั้นหนึ่งครับ เพิ่มแค่ damage เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ อัปเกรดขั้นสอง เพิ่มแค่ damage นะครับ เป็น สี่หมื่นสามพัน ระยะ ยี่สิบ เอส พี เอ หก เหมือนเดิม อัปเกรดขั้นสาม damage แปดหมื่นหกพัน นะครับ ระยะ ยี่สิบ เอส พี เอ หก วิ เหมือนเดิมเลยทุกคน เพิ่มแค่ damage นะครับ อัปเกรดสี่ เพิ่ม damage อัปเกรดห้าครับ จะมี skill Massive Dragon Beam นะฮะ ดูซิเป็นไง นี่ครับ โห เฮ้ย โคตรเท่ทุกคน อันนี้ค่อยดีหน่อยนะครับ นึกว่าจะเหมือนมังกรเขียวแล้ว อันนี้มันสวยกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ skill นี้ โคตรเท่เลยว่ะทุกคน ค่อยภูมิใจหน่อยนะครับ ที่เป็นตัวละครลับ ผมไม่รู้นะครับว่าโอกาสได้มันกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ใครรู้เนี่ยคอมเมนต์บอกได้นะ น่าจะ ศูนย์จุดห้า เหมือนโจโทโร่ขาวมั้ง น่าจะประมาณนั้นครับ พวกตัวลับเนาะ ก็ damage นะครับ เพิ่มเป็น สองแสนสี่พัน นะฮะ ระยะ ยี่สิบห้า เอส พี เอ แปด วิ เป็นไฮบริดเหมือนเดิมเนาะ ประมาณนั้น แล้วก็อัปเกรดหกครับ damage เพิ่มเป็น สามแสนแปดพัน ครับ ต่อไปอัปเกรดขั้นเจ็ดนะครับ ประมาณนี้ damage เพิ่มเป็น ห้าแสนแปดพัน ระยะ สามสิบ เอส พี เอ แปด วิครับทุกคน ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นไฮบริดมี skill ด้วย skill ชื่อว่า Wish คือการขอพร กดปุ๊บมีคนบอกว่าเลือดฐานเราจะเพิ่มนะครับเดี๋ยวกดให้ดู นี่ครับ เลือดฐานเราเพิ่มมา หนึ่งล้านนะครับทุกคน บ้ามาก เลือดฐานเราเพิ่มมาล้านหนึ่งครับ เออ ใช้ได้อยู่นะ ใช้ในยามฉุกเฉินก็น่าจะดีนะครับ เลือดฐานเพิ่มมาล้านหนึ่ง cooldown เฮ้ย cooldown ค่อนข้างเร็ว แต่เอาจริงไม่ค่อยมีประโยชน์ เอาแบบตามตรงนะฮะ เอาไว้กันมอนตัวเล็กได้นะครับ ถ้ามันจะเข้าป้อมเข้าฐานเรานะ ลืมบอก มันตีติดกระดูกหักด้วย เดี๋ยวนะ กระดูกหักตอนเลเวลอัปเกรดไหน ลืมดู อัปเกรดใหม่เลย เงินพอปะเนี่ย ปึ๊บ กระดูกหักตอนอัปเกรดห้านะครับทุกคน ตอนเปลี่ยน skill มาเป็น skill นี้ ประมาณนั้นนะฮะ ถือว่าดีนะ เพราะว่าการที่มันมีกระดูกหักนะครับทำให้มันมีลูกเล่นมากขึ้น แต่มังกรสีขาวตัวนี้ไม่สามารถ อีโว ได้นะครับ อันนี้คือข้อเสียนะครับทุกคน อีโว ไม่ได้นะฮะ ก็ได้แค่นี้นะครับทุกคนสำหรับมังกรขาว วางได้กี่ตัว เดี๋ยววางให้ดูครับ วางได้แค่ตัวเดียวเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าตอนนี้นะครับ ตอนที่มังกรเขียวยังไม่ อีโว เนี่ย มังกรขาวเก่งกว่า ประมาณนั้นนะฮะ เก่งกว่าเลย เพราะว่าค่าเงินในการวางครับต่างกันด้วย มังกรเขียวเนี่ยต้องใช้เงินในการวาง สองพันหกร้อย ส่วนมังกรขาว หนึ่งพันห้าร้อย ครับ เกือบครึ่งๆเลยนะ ซึ่งมังกรขาวเก่งกว่า แต่ตอน อีโว เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเก่งกว่ากันหรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ อันนี้เดี๋ยวไปทำการ อีโว ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม Wish Dragon นี่ฮะ อีโว ของใช้ประมาณนี้ Wish Ball อ่าทุกลูกนั่นแหละประมาณนั้น แล้วก็มังกร Wish Dragon นะฮะ จะ อีโว กลายเป็น Wish Dragon อี โว ประมาณนี้ โอเค อี โว เลย นี่ครับ แม่งเอ๋ย น่าทำให้มันสวยๆกว่านี้นะครับ อันนี้แปลกๆนิดนึงเนาะ ก็ยังเป็นระดับ Exotic เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเลเวลมันกลายเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ ตามที่ได้บอกไป ฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะรีวิวจริงๆเนี่ย มันก็รีวิวไม่ได้นะครับ ถ้าจะมาเปรียบเทียบตอนนี้ ต้องให้เลเวลมันเท่ากันก่อนนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยแล้วกันเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูซิว่ามังกรเขียว อีโว แล้วมันจะดีหรือเปล่านะฮะ แต่อย่าลืมครับ มันเลเวลหนึ่งครับ ค่าเงินในการวางครับ พันห้าร้อย เท่ากันเลยเนาะ เท่ากับมังกรขาว shiny เลยนะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้ ดู damage กันครับทุกคน โอเค damage เริ่มต้นนะครับ อัปเกรดศูนย์ สองพันสองร้อย ครับ ระยะ ยี่สิบ เอส พี เอ หก วินะครับ ตีเป็นไฮบริดเนาะ อัปเกรดได้ เจ็ด ขั้นนะครับ ประมาณนี้ อัปเกรดได้เยอะอยู่นะ เท่ากับตัวขาวเลยนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่า พี่สงสัยอยู่ว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่าตอนเวลตันเนี่ยเอาดีๆ มีโอกาสที่จะเหมือนกันนะครับ โอเค แปะอัปเกรดหนึ่งครับ เพิ่มแค่ damage ครับ ระยะ แล้วก็ เอส พี เอ เท่ากันเลย เท่าเดิมอะ อัปเกรดสองครับ เอส พี เอ เท่าเดิม แล้วก็ระยะเท่าเดิมนะครับ ส่วน damage เพิ่ม อัปเกรดสามครับ เพิ่มแค่ damage ครับ อัปเกรดสี่ เพิ่มแค่ damage ครับ ต่อไปครับ อัปเกรดห้าครับ มี skill เหมือนมังกร shiny เลยครับ Massive Dragon Beam นะฮะ damage เพิ่มด้วยนะครับ ระยะก็เพิ่ม เอส พี เอ ก็เพิ่มครับ ตีนานกว่าเดิมเนาะ ประมาณนี้ เท่เหมือนเดิมเลย เท่เหมือนมังกรขาวเลยครับ ดูสิ ตีไฮบริดด้วยนะฮะ พวกมังกรเนี่ย นี่เท่มาก อุ้ยเท่ทุกคน ใช้ได้ครับ ความเท่บวกล้านนะฮะ เท่จัด ต่อไปครับ อัปเกรดหกครับ ลืมบอก มันตีติดกระดูกหักเหมือนกับมังกร shiny เลยครับ หรือว่าจริงๆแล้วมันจะเหมือนกัน ไม่แน่ใจนะฮะ <laughs> ไม่แน่ใจจริงๆ อาจจะเหมือนกันก็เป็นไปได้นะ อัปเกรดหกกันดีกว่าครับ ปึ๊บ damage มาเป็น แปดหมื่นแปดพัน นะฮะ อันนี้คือเลเวลหนึ่งครับ ถือว่าตีแรงอยู่ แล้วก็ระยะ ยี่สิบห้า เอส พี เอ สิบ วิ ต่อไปอัปเกรดเจ็ดครับ นี่ฮะ มี skill ด้วยนะครับ skill wish อวยพรนะครับ skill ขอพร น่าจะเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ damage หนึ่งแสน ระยะ สามสิบ เอส พี เอ สิบ วิครับ ติดกระดูกหัก ไฮบริดเหมือนเดิม กด skill นี้ดู เพิ่มเลือดฐานหรือเปล่า กดดูซิ เพิ่มเลือดฐานเรานะครับ หนึ่งล้าน เท่าเลยครับ หรือจริงๆแล้วมันเหมือนกัน ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชม มีน้องในช่องแชทเนี่ยบอกผมว่าเลือดฐานมัน stack กันได้ไหมพี่ ผมก็เลยลองครับ ดูเลือดสิ คือถ้า skill มัน cooldown เสร็จปุ๊บอะเรากดไปใช่ไหม เลือดฐานก็จะเพิ่มอีกนะฮะ เออ โคตร โคตรดี ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ดีแล้วนะครับ skill ของมังกรเนี่ย ดีจัดนะครับ อันนี้เลือดฐานสามล้านใช่ไหม skill มากดไปสี่ล้าน โหนี่ถ้ามังกรมาแบบทุกคนนะครับแล้วช่วยกันกดเนี่ย สมมุติว่าลงกันสี่คนใช่ไหมผมว่านะเลือดฐานน่าจะโคตรถึกนะครับ <laughs> โคตรบ้าทุกคนเดี๋ยวลองวางดูมังกรขาว น่าจะได้เหมือนกันนะ อ๋อมัน cooldown เดียวกันทุกคนสมมุติว่ามังกรมาสองตัวมันใช้ cooldown ร่วมกันนะฮะมังกรขาวกับมังกรเขียว cooldown พร้อมกันฉะนั้นเนี่ยเอามาแค่ตัวเดียวพอแล้วนะฮะมันเพิ่มได้เรื่อยๆครับเลือดฐานเรานะฮะ อุ้ยฐานโคตรถึกเลยอย่างนั้น ดีก็ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นความลับของมังกรหรือว่าไม่ใช่ความลับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะประมาณนี้แหละคลิปนี้นะครับใครที่ชอบฝากกันกดไลค์ด้วยและถ้าชอบมากๆอย่าลืมครับฝากกันกด sub ด้วยใช่ครับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับเฮ้ยเอาดี น้องกิตตเมธนะบ้าไปแล้วอันเนี้ย